วินัยสงฆ์ข้อที่ 24 จากพระปาติโมกข์ 227 ข้อ หรือ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ ข้อที่ 9 จาก 30 ข้อ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ ข้อที่ 9 เรื่อง ขอผ้าที่กำลังถูกใช้ หรืออยู่ในความครอบครองของผู้อื่น ผ้าที่เขายังไม่ได้ตั้งใจถวาย บาลีว่า โย ปน ภิกขุ อคิลานกสฺส จีวຣັง ปริภุญชนฺตสฺส วา อภิปโสยสันตัสสะ วา ปุนปฺปุนํ อาจิเกยยะ นิสสัคคิโย โหติ ปาจิตตียัง บาลีตามฉบับสยามรัฐ ปรับเว้นวรรคให้อ่านง่าย คำแปลบาลีตรงตามพระวินัยว่า ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ป่วย แต่กล่าวขอผ้าอยู่เรื่อยๆ จากคนที่กำลังสวมใส่ผ้าอยู่ หรือกำลังใช้ผ้านั้นอยู่ เมื่อกล่าวขอซ้ำๆ จนผู้นั้นถวายให้ ภิกษุนั้นต้องนิสสัคคะและอาบัติปาจิตตีย์ อธิบายแบบเข้าใจง่าย เนื้อหาข้อนี้ชัดเจนว่า ห้ามพระขอผ้าที่เขากำลังใช้ เช่น ผ้าที่เขาสวมใส่ ผ้าที่อยู่ในตะกร้าเสื้อผ้า ผ้าที่เขากำลังถือไปใช้ ห้ามพูดเร่งเร้า ขอซ้ำๆ จนเขาถวายด้วยความเกรงใจ เพราะถือเป็นการล่วงเกินและกดดันคฤหัสถ์ ยกเว้นกรณีพระป่วย ขอได้ภายในกรณีจำเป็น ต้นบัญญัติ เหตุการณ์ก่อนบัญญัติ ภิกษุบางรูปเห็นชายคนหนึ่งกำลังใส่ผ้าสวย จึงพูดว่า ผ้าผืนนี้ดีนัก ถวายเราจะได้บุญมาก หรือมองหญิงที่กำลังถือผ้าพาดไหล่ แล้วเอ่ยปากขอซ้ำๆ จนชาวบ้านรู้สึกอึดอัดและเกรงใจ เกิดคำครหาในหมู่บ้านว่า พระขอเสื้อผ้าที่เขากำลังใช้ พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติข้อที่ 9 ว่า